สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะ มาพบกับสาวสกลคนใจดีแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้วันหยุดค่ะ วันหยุดออฟค่ะ มื้อนี้ออฟค่ะ วันอาทิตย์จ้ะ ก็แล้วแต่วนกันไปนะ บ่ได้ว่าออฟวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์ดอกจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ตำมะแตง ใส่กุ้งสดนะคะ เอาแบบเผ็ดสะเดอะเตอะเติงเลย มาเด้อ แล้วก็ผักก็มีนางสะระแหน่ แล้วก็มีเส้นข้าวปุ้นจ้ะ แล้วก็มีหมากแรดดิส แล้วก็ผัก มีถั่วงอก มีกะหล่ำจ้ะ มาเด้อจ้ะ โอเคนะคะ ผักหลายแต่บ่อยากเอาขึ้นจ้ะ มาเด้อจ้ะ เดี๋ยวสูดน้ำก่อน ว่ามันเป็นแล้วหรือ สูดน้ำจิ้มเนาะ โอ้ย แซบคักพี่น้อง เลิศรัวแล้วกัน แซ่บสิใส่มือเอา มาเด้อจ้ะ น้ำตาลแป๊บนะคะ ชื่นใจ <laughs> มาเด้อจ้ะ เบิ่งกุ้ง ติชะตาเจ้าของซะ สิได้ผิดกัน กับเส้นข้าวปุ้นล่ะ อันน้ำปลาแดกเนี่ยค่ะ ต้มเองเลยจ้ะ เฮ็ดเองปรุงเองค่ะนะ ปลา ของห้องปลานะ ปลาแมคโครอยู่ในกระป๋องน่ะนะพี่น้องจ้ะ แล้วเราก็เอามาต้ม ต้มเสิร์ฟมะนัด <coughs> ต้มเสิร์ฟเบอร์กระถิน เพราะเรามีเบอร์กระถินเนาะ เปาะมะนัดเสิร์ฟแล้วก็ต้ม ต้มเนื้อมันน่ะนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเซอร์ น้ำตาลทรายเซอร์ ผงชูรสเซอร์ แล้วก็อันปลาแดกที่เฮามีตอนเหลือ พอสักซ้อนนี่นะ พอได้กินว่าปลาแดก แล้วก็มาต้มเคี่ยวใส่กันนะ เสิร์ฟน้ำตาลปี๊บหลายๆ ให้มันหวานมันนัวน่ะนะ บ่แม่นหวานแบบอันนั้นพอดีคักน่ะนะจ้ะ เยอะเข้มกะเสิร์ฟเกลือนำ แบบนัวๆ หั่นนะ เสิร์ฟเกลือนำเพื่อมันนัวๆ ก็ต้มเสิร์ฟกันน่ะ แล้วก็กรองเอาน้ำมันจ้ะ มาเด้อจ้ะ เมื่อคืนนี้เลิกงานปกติเลิก 4 ทุ่มเนาะ รถบัสมันสิออก อัน 4 ทุ่ม 10 นาทีเนาะ เจ้าของผัดเบิ่งนาฬิกาผิด ว่าเออ ยังอีก 10 นาทีพะนะ กะรถกะเมือปะ แล้วบัดนี้เบิ่งนาฬิกาอีก รถเมือปะ ถ้าอีกชั่วโมงหนึ่ง มาหอยเฮิรนเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย หลับมาในรถ <laughs> ไปกินข้าวนำป้าเนาะมื้อนี้เนาะ Father Day น่ะนะ วันพ่อของอังกฤษนี่แหละ พากันไปกินข้าว ป้าเอ็ดข้าวสู่กิน ไปก็ไห้รับบทโศกละบ่มีหญ้า <coughs> บ่มีหญ้าก็ได้ไห้เสียละบัดนี้ ไห้เสียกัน ผู้บ่าวก็ได้มาเหย้าเอาล่ะ <coughs> ไห้ว่าบ่มีหญ้ามากินข้าวนำซุมเฮาอีแล้วว่ะ บัดนี้ก็อันแม่นหยังนะ กินข้าวยากเขาก็มาคุยนั่งคุยกันเนาะ เฮาก็นอนเลยล่ะ นอนเลยพื้นเลยหลับ ประมาณ 30 นาทีแล้ว ได้แฮง ได้แฮงบัดนี้ <laughs> ยังอยู่เด้อพี่น้อง สิไปไลฟ์สด สิไปไลฟ์สดนำอันเฟซบุ๊กเด้อจ้ะ นะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ยังมีหมดดอก น้ำตาลก่อนนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ยังเว้าคือเก่าเด้อค่ะ คึดฮอดนักเรียนคือเก่าค่ะ คึดฮอดพี่น้องคือเก่าค่ะ สิอวยพรเด้อค่ะ สาธุเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ไปเด้อก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าผิดเดียวเดียวกันเด้อค่ะ เนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถ้าคุณไม่ให้กำลังใจกัน ก็อย่าทำให้เขาหมดกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ